สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูตารางเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนที่ฐานเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนก่อนรับบำนาญจะอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ซึ่งปัจจุบันจะอยู่ที่ 15,000 บาท แต่จากการสำรวจจะมีการปรับฐานถึง 20,000 ถึง 23,000 บาทสำหรับวันนี้เราจะมาดูที่ 20,000 บาทนะคะ ส่งครบ 15 ปีจะได้ที่ 4,000 บาท ส่งครบ 20 ปีก็ 5,500 บาท ส่งครบ 25 ปีก็ 7,000 บาท ส่งครบ 30 ปีก็ 8,500 บาทต่อเดือน ส่งครบ 35 ปีจะอยู่ที่ 10,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับปีอื่นๆไม่ได้กล่าวถึงสามารถรับชมรายละเอียดที่คลิปเต็มในคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ